เสียงอ่านหนังสือธรรมะ ชุด คุณธรรมงดงามห้าประการ พระโอวาทหนึ่งในแปดเซียน เหอเซียนกู ขยันหมั่นเพียร สี่ ขยันหมั่นเพียรมิเกียจคร้าน บำเพ็ญทานบุญสร้างมิวอนขอ เก็บสะสมเล็กน้อยค่อยๆก่อ ดอกผลบานชูช่อในเบื้องปลาย ความขยันหมั่นเพียรต้องสร้างเสริมอยู่ทุกขณะจิต เห็นเมธีไปกราบพระ ตามศาลเจ้า ตามวัดต่างๆ แล้ววอนขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอมากมาย ล้วนแต่ขอเพื่อตัวเองให้มั่งมี อยู่เย็นเป็นสุข มีความร่ำรวย ลูกหลานได้รับความสงบร่มเย็น ขอให้ตัวเองมีความมั่งคั่งในเงินทอง เสร็จแล้วก็ไปนอนรอวาสนาที่บ้านของตัวเอง ถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยหรือไม่ บุญวาสนานั้นใครเป็นผู้ให้ กราบไหว้พระแล้วนั่งรอ พุทธองค์ใดเล่าจะให้เรา ต้องขอจากพุทธจิตแห่งญาณตนให้กระทำจึงเกิดผล ใช่หรือไม่ หากมิลงแรงปลูกหว่าน ไหนเลยจะได้ผลเก็บเกี่ยว หากอยากได้ผลไม้สักชนิดหนึ่งไว้รับประทาน จะต้องลงแรงใช่หรือไม่ เพาะเมล็ด ใส่ปุ๋ย รดน้ำ พรวนดิน เราจะต้องกระทำจึงจะเกิดผล หากเราไม่กระทำผลจะเกิดขึ้นได้อย่างไรเล่า สัจธรรมแท้จริงนั้นตายตัว การบำเพ็ญก็เช่นกัน หากวันนี้เมธีทุกท่านปฏิบัติ มันมาศึกษาสัจธรรม บำเพ็ญอยู่สม่ำเสมอโดยไม่ถอยกลับหลัง ผลสำเร็จนั้นอยู่เบื้องหน้ามิไกล แต่หากวันนี้เมธีบำเพ็ญก้าวไปครึ่งหนึ่งแล้วหยุด หรือก้าวไปครึ่งหนึ่งแล้วถอย อย่างนี้ผลสำเร็จจะเกิดขึ้นหรือไม่ เรามองดู แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็ยังมีความขยันหมั่นเพียร เป็นแบบอย่างให้เราได้เห็น ลองสังเกตดูสัตว์ใดบ้างเป็นตัวแทนแห่งความขยันหมั่นเพียร ยกตัวอย่างสัตว์อยู่สองชนิดคือ หนึ่ง แมงมุม แม้ลมฝนกระหน่ำซัดสาดสักแค่ไหน แต่เจ้าแมงมุมนั้นก็ยังคงชักใยอยู่ร่ำไป มิเคยบ่นพ้อกล่าวโทษลม ฝนที่มาทำลายรังของมัน แต่มันก็ยังสร้างรังของมันต่อไปโดยไม่หยุดยั้ง หากเป็นมนุษย์ สร้างบ้านไว้หลังหนึ่งแล้วมีคนมาทำลาย เราคิดจะสร้างต่อไหม เราจะสร้างต่อ แต่ถามว่าก่อนสร้างต่อเราคิดอย่างไรกับผู้ที่ทำลายบ้านของเรา มีความโกรธแค้น ใช่หรือไม่ หากปลิดชีวิตเขาได้เราคงจะทำไปแล้ว แต่ถามว่าสรรพสัตว์เหล่านั้นมีจิตใจเช่นนี้หรือไม่ สัตว์เหล่านี้ยังมีใจเมตตาอ่อนโยน ยังคงแสดงคุณธรรมให้มนุษย์เห็นว่า แม้มนุษย์จะทำลายฉันกี่ครั้ง ฉันก็ยังคงมีความขยันหมั่นเพียรมิท้อถอย จนกว่าชีวิตจะหาไม่ใช่หรือเปล่า สอง นกนางแอ่น แม้จะถูกมนุษย์นำมากินสักกี่ครั้งกี่หน แม้จะสร้างรังมาด้วยความยากลำบาก แต่เจ้านกน้อยก็ไม่เคยที่จะกล่าวโทษ มนุษย์นำรังมากินครั้งแล้วครั้งเล่า แสวงหาประโยชน์เพื่อตัวเอง หาความสุขเพื่อปากท้อง แต่เจ้านกน้อยก็ยังคงสร้างรังต่อไป ต่อไป ต่อไปเรื่อยๆ ไม่เคยกล่าวโทษมนุษย์เลย ยังคงขยันหมั่นเพียร แสดงคุณธรรมให้มนุษย์เห็นว่า แม้จะมีปัญหาอุปสรรคมากมายสักเพียงใด ฉันก็ไม่ท้อที่จะขยันหมั่นเพียร เพื่อสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองใช่หรือไม่ สัตว์สองชนิดนี้คงเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เรา ให้เรานั้นได้ฝึกฝน แม้จะมีปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆในชีวิต แต่ขอให้เรานั้นอย่าได้มีใจท้อถอยกลางคัน จงขยันหมั่นเพียรที่จะฝึกฝนบำเพ็ญ ตั้งใจทำความดีเพื่อผลสำเร็จในภายภาคหน้า ดีหรือไม่ เกิดเป็นคนนั้นหากไม่เกียจคร้านก็จะสำเร็จ เราดูปราชญ์อริยะโบราณนั้นเล่า ท่านทำอะไร ทุกลมหายใจทุกเวลา ทุกนาที เผยแพร่ธรรมะ ประกาศสัจธรรมไม่เคยท้อ ให้ความสว่างแก่ผู้คน ขยันภาคเพียรในการเดินทาง หากเป็นสมัยนี้เราคงทำไม่ได้ แต่อริยปราชญ์สมัยก่อนนั้นมีความขยัน ฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอ มิเคยท้อถอยกลางคัน มีแต่จะมุ่งไปข้างหน้า มิเคยที่จะหันหลังถอยกลับแม้สักเพียงครั้ง ถึงแม้ชีวิตจะพบเจอกับอุปสรรค มรสุมโหมกระหน่ำก็ไม่เคยท้อถอย มุ่งต่อไปข้างหน้าจนสำเร็จมรรคผล